ว้ายครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่นี่ ไอ้หนุ่มคูโบต้าโอ้ย ไม่กลับไปคืนนะทีนี้ไม่ <laughs> บ่ไปจำแจ้วถ้วยเก่าแล้วครับบ่ไปจำมันไม่กลับไปจำอะไรครับแกงถ้วยเดิมถ้วยเก่าแล้วตัวนี้เออของเล่ๆดำๆผมไม่เอาครับ เออนะผมชอบแต่ขาวๆอวบๆครับอืมทั้งอ้อทั้ง อายุน้อยด้วยได้ทีนี้เออนะ เออคิดว่าเขาจะคืนไปหาก็ไม่กลับไปหาแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหมนะเออมันไม่เหมือนเดิมเลย นะครับทีนี้ อืม นะครับ คิดว่ามันจะตาย คิดว่ามันจะอยู่ไม่ได้คิดว่ามันจะไปสัมมาเลเทเมาโว้ยครับมันไม่เป็นอย่างที่มันคิดที่นี่ <laughs> อ่ามันไม่เป็นอย่างที่มันคิดเห็นไหมครับ ผมคิดว่านะครับมันจะบาปอยู่เจเล็กสวัสดีครับนะ อะไรนะขนาดเงินค่าปรับบุกรุก และเลี้ยงหมูกระทะฉลองยัง ขอทานเขาเลยใช่ไหมอ๋อ ครับผมนะ ขอทุกอย่างจนมี ขอทุกอย่าง จนถึง โคมไฟบ้านบอก มันไปฉลองเพราะความสะใจที่ชาวบ้านโดนคดีเหมือนกันเออเหมือนมัน อ๋อและก็ได้จ่ายแพงกว่ามัน อ่ามันไม่ได้จ่ายสักบาทห้าไร่แถมถูก แค่หนึ่งหมื่นเองจิ๊บจิ๊บจำคุกสองปี แต่มันไม่มีอะไรเลยเสร็จสิ้นกระบวนความ บ่มักน้ำพริกกะปิถ้วยเก่าที่ <laughs> เอามันไม่ชอบไงนะมันไม่ชอบข้าวก่ำใส่กะทิเออมันไม่ชอบนะครับนะ อืม นะครับ มันก็ออกมาได้แล้วมันไม่กลับคืนไปเหมือนเดิมนะมันก็ซมซานกลับไปหาแม่มัน นะครับอืม เพราะว่าใส่ร้ายมันทุกสิ่งทุกอย่างไง เออใส่ร้ายทุกสิ่งทุกอย่างอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเนาะ หาเรื่องหาราวอย่างนั้นนี่เห็นไหมครับพี่น้อง เอฟ ซี มันเป็นแบบนั้น อ่ามันยังจะกรรมจะเวรนะครับพี่น้องยังจะบาปอยู่ดอก อ่ายังไม่หาย บอก อืมมันยังจะบาปจะกรรมจะเวรอยู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะคุณจอย หยวกทิ้งจอบทิ้งเสียมทำตัวเป็นเศรษฐีขอทานใช่ ใช่ตอนนี้ก็ทิ้งจอบทิ้งเสียมทิ้งนั่นทิ้งนี่แล้วก็ไม่ทำงานเหมือนเดิมนะ ฮะ อะไรนะเห็นเห็นขาหมูลงค่ะ ลงอะไรพี่มิตรฮะ เกิดเรื่องอะไรอีก ป้ายห้ามเข้าห้าไร่ หายบ่ตั้มเหรอ อันนี้ก็ไม่รู้นะพี่ สงสัยมันเอาออกหรือยังไง ป้ายยังอยู่หญ้าปกคลุมเกือบหมดบ่ฮะ คุณโสพลเฮ้ยป้ายหายบอกเกิดอะไรขึ้นทีนี้ <laughs> อืม มันคิดว่าเขาให้มันเข้าไปทำบ่ คิดว่าเขาให้มันเข้าไปสับหวายขายได้บ่ เออ นะ มันเอาป้ายออกบ่หรือยังไง ฮะ สงสัยมันเอาออกบ่มันเข้าใจว่าเขาให้มันเข้าไปสับขายหวายได้บ่ฮะ อืม ป้ายไม่ได้หายหญ้าปิดใช่ไหม โอ้ตายแล้วทีนี้คุณจุลีพรสวัสดีครับพี่คำใหม่ฮะป้าย ไม่หายบ่ฮะ ไม่หายตอนแรกอะไรเห็นว่าป่ามันขึ้นรก แก่ป้าย หญ้าบังบ่ ไม่หายใช่ไหมอ๋อ สงสัยมันเอาออกเมื่อวานนี้มั้งครับพี่น้อง เอฟ ซี ศาลตัดสินมันคิดว่า ศาลให้มันเข้าไปทำประโยชน์แล้วหรือเปล่านะครับก็ไม่รู้ได้ อืมนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาเอาเลย เออมึงเข้าไปเลยนะมึงสับหวายเลยนะมาขายเลยนะ อืมนะครับไปตัดกล้วยมาขายซะ ยังอยู่ป้ายนะบอก ยังอยู่บ่ป้ายยังอยู่บ่ เออนะครับนะ <coughs> เอาก็รอดูรอดูเหลืออีกหนึ่งเดือนนะครับว่าเขาจะอุทธรณ์ต่อหรือเปล่า อ่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับหนึ่งเดือนเขาจะอุทธรณ์ต่อหรือเปล่า นะครับเราก็รอลุ้นนะ สิ่งที่เราได้เห็นคอมเมนต์เมื่อคืนนี้ไปด้วยกันนะครับเนาะ อืม นะครับ ว่าส่วนกลางจะอุทธรณ์ต่อหรือเปล่านะครับก็แค่นั้นแหละนะว่าจะอุทธรณ์นะได้ยินมาแบบนั้นนะ <laughs> ฮะ จะได้เสียเงินค่าทนายแล้วบอกคำเนาะช่างตั้มจากคดีเด็กน้อย เป็นคดีตัวเอง เข้ามาบ่หยุดงานเข้า ครับผม แล้วมันก็เฮ็ดเอาเจ้าของมั่นนั่นแหละ เมื่อก่อนมันก็ทำกับเขาไง อยู่เบื้องหลังเห็นไหมยูทงยูทูบเห็นไหมล่ะ มาแล้วทีนี้เออนะ มาอะไร เคียงข้างพ่อพระเอกเห็นไหมตอนนั้นเออนะครับมาถ่ายทำชีวิตพ่อพระเอก ในใจของมันมันมันอยากให้ยูทูบเบอร์พวกนี้ ออกจากชีวิตพ่อพระเอกไงเข้าใจไหมไม่อยากให้มีสื่อมีนั่นมีนี่ใช่ไหม มาอยู่รายล้อมพ่อพระเอกมันจะทำอะไรได้ง่ายไง อ่าพ่อพระเอกไม่ได้โดนเอาไปอะไรที่เซฟมงเซฟเฮาหรือ รีสอร์ทแห่งหนึ่งก็เป็นพ่อแบบนี้แหละ หนึ่งเพราะมีสื่อหลักด้วย แล้วก็มีบรรดา YouTube ด้วยทีนี้ มันต้องการที่จะกำจัดไง อ่านะ มันต้องการที่จะกำจัดอยู่แล้วมันเป็นแบบนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง อะไรนะช่วงนั้นการคัดค้านการประกันตัว มันก็ต้องการอยากให้คัดค้านการประกันตัวนั่นแหละ แต่ทำไม่สำเร็จไง เพราะไม่อยากให้ออกมาไง เพราะอยากไม่อยากให้มีกระสุน ไม่อยากให้คนช่วยเหลือในการต่อสู้คดี มันจะทำได้ง่ายเห็นไหมครับ แล้วใครเป็นคนให้ไปคัดค้านการประกันตัว คือตัวตุ่นไง คือตัวตุ่น อืม ตอนนี้มันก็เอาตัวตุ่นมาแอบอ้างมาอยู่เบื้องหลังอย่างนั้นอย่างนี้ว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือมัน เออ มันก็โทรหาเขาว่ามันโดนคดีป่าไม้นะอย่างนั้นอย่างนี้ เออ ไม่ต้องห่วงหรอก เออ เดี๋ยวจะช่วย เดี๋ยวจะดูให้ เดี๋ยวจะคุยให้ อ่า เห็นไหมล่ะ มันไม่งั้นมันไม่กล้ามาพูดหรอก นะครับ อืม นะครับ มันเป็นแบบนี้ มันกูรู้จักอยกงอยกด้วยนะทีนี้รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ เออ ตัวตุ่นก็มีแต่ยศใหญ่ๆก็อะไรครับ มีการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเลื่อนนั่นเลื่อนนี่ขึ้นไป เห็นไหมครับ อ่า เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งขึ้นไปทีนี้เห็นไหม นะครับ มันเป็นแบบนั้น อืม แต่ละคนแต่ละคนนะ อืม เลื่อนยศกันเป็นแถบเลยตอนนี้ตัวตุ่น <laughs> เห็นไหมครับ อ่า แต่ตอนนี้ก็ยังไม่วายครับ ไม่วาย นี่นะคะ มันต้องได้รับโทษสูงสุดค่ะ นะ ไม่พอใจค่ะ แค่ยี่สิบหกปีค่ะ มันต้องนะคะ ประหารชีวิตค่ะ นะ เห็นไหมคะ มันยังหายใจได้ค่ะ อืม มันยังกินข้าวได้ค่ะ แต่ตุ๊กตาเราล่ะคะ แต่ตุ๊กตาเราล่ะ นะ อืม ไม่ยอมค่ะ จะเอาให้ถึงประหารชีวิตเลยค่ะ
<laughs>
เออ เห็นไหมครับพี่น้อง เอฟ ซี